สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
และทุกคนก็อยู่ในช่องดูยังอ่ะ
บ ดูยังอ่ะ
ทุกคนเป็นครั้งแรก
มันเป็นแบบใหม่
ที่ยูริจะมาเยือนจอของเรา
ฉันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เออ
ยังไม่เคยสัมผัสชาวยูริไง
ไม่เคยสัมผัสใช่ว่าเคมีเคใจอะมันจะออกมาเป็นสภาพไหน
ถูกต้องแต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่พิมพ์มาอย่างจึ้งมากเหมือนเรียงความผ่านการคัดกรองมาอย่างดี
อืม อืม ใช่
เหมือนผ่านการตรวจสอบมาแล้วเรียบร้อยอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนขอพูดชื่อเรื่องก่อนทุกคนจะได้รู้ก็คือ
ใช่ มี เออ ยูเรนัส
Uranus นะคะเป็นตัว Official Pilot ที่จะลงภาพยนตร์
ใช่ เป็น cinema เลยนะ
ใช่
2024 นี้ อันน่ะส
คุณคอมิเมนต์นี้นะคะเขาแจ้งมาว่าเป็นโรแมนติกแฟนตาซีนะคะนำแสดงโดยน้องฟรีและน้องเบกกี้นะคะมีการถ่ายทำที่นิวยอร์ก
อืม
USA นะคะและจะได้ให้เห็นผู้
จะทำให้ผู้ชมได้เห็นฉากในหนังในระดับฮอลลีวูดเลย
อืม
และยังมีการถ่ายทำที่พังงาพร้อมด้วยการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ทะเลไทยสู่สายตาชาวโลกอีก 20 ประเทศค่ะเพราะเรื่องนี้นะคะจะมีการซื้อลิขสิทธิ์นะคะเตรียมฉายแล้วอีก 20 ทั่วประเทศนะคะ ในโลกนี้เลย
โอ้ยจริงปะเนี่ย
มาเลิศมากอันนี้นะคะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะทุนหนามาก CG อลังการฉ่ำแน่ เพราะว่าได้รับความร่วมมือจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศและกรมการท่องเที่ยวของพังงาด้วยค่ะ
ฟังแล้ว
เวอร์จัง
อันนี้ประกวดอะไร ประกวดอะไรอยู่หรือเปล่า
ก็อยากจะรู้เหมือนกัน
นี่มันคือการระดมทุนระดับนานาชาติ
ใช่ คือประเทศไทย
อ่ะยังไม่จบนะคะแล้วเขาบอกว่า ผู้กำกับตั้งเป้าเทศกาลภาพยนตร์เนี่ยไปถึงปูซาน
อ่า
เกียวโตและอีกหลายๆประเทศค่ะฝากพี่ๆ React Pilot ด้วยนะคะเขาว่าอย่างนี้
โอ้โห มันดูเป็นอภิมหาโปรเจกต์
มาหึมมา
เออ
เธอเข้าใจปะ
มันมีทั้งแบบ ผลประโยชน์ของประเทศชาติ
<laughs>
ผลกำไรของคนดู และได้ออกไปนอกโลก ได้ออกไหม
ถูกเพราะว่าเขามี ยูเรนัสไงน่าจะต้องอยู่นอกโลกหรือเปล่า
เออ อุ้ยแก
เฮ้ยดาวยูเรนัสเหรอ
เขาดูเวอร์อ่ะเขาดูแบบ
จริง
อ่ะ มา เดี๋ยวจะมาดูซิว่ายูเรนัสเนี่ยจะทำได้จริงไหม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยกับยูเรนัสเซเซเซ
ยูเรนัส
หลายครั้งที่เราพยายามค้นหาเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิต
เลย
ว่าเราได้ทำความทรงจำครั้งไหนตกหล่นไปบ้าง บางครั้ง ก็จำได้ และหลายครั้งที่หล่นหายไปในหลุมดำลึก แม้จะพยายามรื้อมันขึ้นมาเท่าไหร่ ก็หาไม่เจอ จนวันหนึ่ง เราก็ได้เจอปาฏิหาริย์
เลยเหรอ
ที่นำพาเรากลับไปสู่หลุมแห่งความทรงจำ ให้เราได้กลับไปค้นหา และพบเจอเรื่องราวเหล่านั้นอีกครั้ง
VelCurve Studio
อ๋อคนนี้ชื่ออะไร
เบกกี้
Hi, Mom. Yeah, I've arrived at home. Everything seems to be the same.
โอ้
When I finish everything, I'll come back to New York. Yeah, I love you too. Bye, Mom.
อันนี้ pilot จริงไหมนี่
แกดีมากอ่ะ
อือหือ อืม
อ๋อที่ล้างเหรอ
จบ
ระบบสัมผัส
<laughs> ที่ไทยมักใช้ระบบนี้ พี่ๆชาวต่างชาติไม่ต้องอุ๊ย
อุ๊ย
เอ๊ะ
มีรายงานจากองค์การนาซาว่าสถานีอวกาศยูเรทิสได้ขาดการติดต่อ หนึ่งในลูกเรือเป็นนักบินอวกาศชาวไทย คือนางสาวลินลดา สสินพิมลสถานีดังกล่าวได้
เลย
เธอ
รับภารกิจให้ประจำ
อุ๊ยขนลุกอะ
Transition cover จัง เนี่ยฮะ
ล้างฟิล์มม้วนหนึ่งเย็นนี้ได้เลยไหม
อื
In the end,
ม
I have to come back here again, where there is nothing but painful memories.
เราชื่อลินนะ
นี้ทางองค์การยังให้คำตอบไม่ได้ว่านักบินอวกาศยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่จากข้อมูลล่าสุดสัญญาณขาดหาย
แคท
อุ๊ย
Sometimes
อ๋อแลก ลูกอมเหรอ
I don't know what's real and what's a dream.
อื ม
มองใครอ่ะ รู้จักเหรอ
อืม
เราต้องแยกกันจริงๆใช่ไหม เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วใช่ไหม
เลยเหรอ
I am like the Uranus that is always going to be waiting for you here, even though you may not see me, but believe me, I'm always here.
จะเป็นยังไง ถ้าเรามีโอกาสเริ่มต้นทุกอย่าง ได้ใหม่อีกครั้ง
ไม่มีออโรรา
ในโลกคู่ขนาน จะมีโลกสักใบไหมที่เรามีชีวิตอยู่ ได้โดยไม่ต้องเจ็บปวด
I myself don't know in which world you are currently in, but there has never been a day when I haven't missed you.
อุ้ย
URANUS2324
ลิน ทำไมถึงชอบดาวยูเรนัสอะ
อืม
เราเคยคิดนะว่าแคทเหมือนดาวยูเรนัส เพราะว่าโลกกับดาวยูเรนัสห่างกันตั้ง 2,723,950,000 กิโลเมตร แต่มนุษย์เราค้นพบดาวยูเรนัสก่อนที่จะค้นพบขั้วโลกใต้ซะอีก ไม่ว่าแคทจะอยู่ไกลแค่ไหน ลินก็จะหาแคทจนเจอ
หวาย
โอ้
อุ๊ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย
มันมหัศจรรย์จัง
เขาบอกอะไรอะความรักจะนำทางเราให้มาเจอกันภาพยนตร์โดยไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ
อืม
VelCurve Studio หรือเปล่า VelCurveStudio ที่ขอฉีกทุกขีดจำกัดของภาพยนตร์ไทย
อืม
จากใต้ลึกมหาสมุทรสู่ดาวยูเรนัสที่ให้ความรักยังคงสื่อถึงกันได้เสมออุ้ย
เป็นอย่างนั้น
อ๋อเขาก็อยู่ที่ทะเลใช่ไหม อู้
มิติใหม่
เออ
วิลวาวมากเลยอ่ะแบบ production เขาเลิศจัง
CG คือดีมาก
จริง
ฉันนึกถึงไอ้เนี่ยเรื่อง Star Trek อะ
ใช่คือเป็นเหมือนหนังแบบต่างประเทศเลยอ่ะ
อืมแล้วไอ้หนังอะน่าดูไม่น่าดูอยู่ที่คนตัดต่อเลยนะ
อืม
จังหวะเขาดีมากเลยนะแบบฟุบฟับฟุบฟับตอนหันไปหันมาแม่งแบบ
จังหวะเลิศ นะ
จึ้งอ่ะ
ซาวเซลมันเข้าหมดอ่ะ
เออ เฮ้ยดีอ่ะ
ดี
ดีน่าดูมากนี่ขนาด pilot นะหนู
อุ้ยยังไงอ่ะ
ถ่ายยังอ่ะช่วงนี้เขากำลังถ่ายอยู่หรือเปล่า
ถ่ายอยู่แหละ
อ๋อ
มันต้องบินเยอะ
อืม ไม่แปลกใจนะถ้าเกิดเขาคาดหวังเขาจะไปคานไปปูซานไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าเราเป็นลูกค้าเขาขายมาเงี้ยซื้อนะ
อืมโอ้โห หนูทุ่มทุนไปดิระดมทุนไปดิใครไม่เข้าอ่ะเข้าให้หมด
ลงไหมลงไหมคะอย่างเงี้ย
เอออุ้ยตื่นเต้นแล้ว
ลงค่ะ จริง
อ่ะทุกคน
อ่ะ รอติดตามนะยูเรนัส
อืม
2024 นี้น่าจะได้ชมกันภายในปีนี้นะ
อ่า โอเครอ
เออ ไว้
นะฝากด้วยค่ะทุกคนฝากอะไรละทุกคนเอามาฝากเรา
ใช
<laughs> เรามาดูทุกคนสนุกมากและดีมากเราติดตามชมเลยเดี๋ยวเจอกันหน้าโรงภาพยนตร์นะโอเคอุ้ยตื่นเต้น
่ ทุกคนมาฝากเรา จริง อืม
อ่ะ
อ่ะก็รอติดตามนะกับยูเรนัสนั่นเองนะภายในปีนี้แหละเดี๋ยวจะได้ชมกัน
ใช่เบค อ่ะฟรีนเบคกี้นะจ๊ะ
เอ อมิติใหม่มิติใหม่
โอเควันนี้ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
เซ็นไปแล้ว
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอ้ยทุกคนขอบคุณนะที่แนะนำแต่สิ่งดีๆมาให้เราอะ
จริง
เหมือนเราไม่เคยได้อยู่แบบในวงการนี้เลยอะ
อุ้ย
<laughs> ข้อมูลเราช้ามาก
มันมีด้วยมันมีด้วย โอ้
<laughs> Yeah.
ว้าว